นี้เราอยู่ที่มูด My Home Made ครับผมครับกับ
สวัสดีค่ะแพดดี้
คุณแพดดี้อ๋อ
แพนดี้แมนของเรานะคะ
วันนี้เรามาทำอาหารกันนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฮะวันนี้เราจะมาทำงานคราฟต์กันอย่างหนึ่งงานคราฟต์คืองานประดิษฐ์นะฮะแพดดี้ครับแพดดี้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับแพดดี้ครับ
Bridge shelf.
ชั้นสะพาน Bridge Shelf Bridge Shelf โอเค
Bridge Shelf right ก่อนอื่นพี่ว่าแนะนำอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
Okay.
แนะนำก่อนดีกว่ามันมีอะไรบ้าง
Okay, and then first we have a piece of wood, which will be the main part of your shelf.
โอเคเดี๋ยวแปลให้ฟังฮะ
ดีกว่านะ เป็น translator อะไรดีกว่านะ
แล้ว ได้ครับโอเคนี่คือแผ่นไม้ เรามีแผ่นไม้นะฮะ
ตัดไว้ตามขนาดที่ต้องการจะทำเป็นชั้นนะคะ
ใช่คือ
แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆค่ะ ส่วนนี้ก็คือขาของชั้นวางของ
ใช่
ใช่
นั่นเองนะคะ
แล้ว
ใช่
สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างได้ทั่วไป
ชื่อ
ใช่
ค่ะ
ยาวเลยโอเค
They sell in a set ประมาณ300 บาท but
ค่ะ
โอ้
without the wood.
คือคู่ละ300ประมาณ300 บาท
ประมาณ300 นะ
โอ้ไม่แพงเลย
ครับไม่แพงนะ
นะ ใส่ที่
ก็คือซื้อไม้ที่สามารถใส่เข้าไปในขนาดของขานี้ได้พอดีนะคะ
ครับ
แล้ว
คือตัวไม้เนี่ยเราตัดเองก็ได้หรือว่าแพทที่บอกว่าเราเดี๋ยวเราไปที่
ใช่
wood shop ก็ได้ไปที่ร้านไม้ก็ได้แล้วขอให้เขาตัดให้เป็น
ใช่
ระยะเท่าๆกันอันนี้อันละ5 เซนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณ 5 เซน 5เซนใช่ใช่ให้มันต่อตัดตัดตัด
จาก5 เซน5 เซน 5 เซนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วที่เห็นมีรูด้วยอันนี้มีรูนะฮะ
ไม่รู้แล้วทางนี้นะครับ
สงสัยว่าเจาะรูไว้ทำไมแพดดี้เจาะรูไว้ทำไมฮะเนี่ย
เจาะรูนะมันสมมติว่ามันมีสว่านนะเราเอาสว่านไปเจาะเองก็ได้แล้วเวลาเจาะตรงเจาะตรงไปเลยนะ
ครับผม เจาะตรงๆเลย
ค่ะ
สมมติว่ามันไม่ตรงนะเดี๋ยวมันไม่เสมอกันนะครับ
ครับแล้ว
ค่ะ
จะโยเยโยเยไม่สวยงามนะฮะ
ครับครับมันเป็นตีจริงนั่นต้องมีสว่าน press drill press นะ
อ๋อค่ะ
นะฮะ
โอเคค่ะ แล้วก็ยังเห็นว่าเป็น
โอเค
โอเคใช่เป็นเชือก
เชือก
Now this เชือกนี้เป็นเรียกภาษาอังกฤษเป็น static rope นะแบบ paracord ก็ได้ แล้วก็เชือกนี้มันไม่อ่อนนะ เป็นแข็งเหมือนเหล็กนะ
อ๋อ
อ๋อ
ผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้วคือเชือกในปกติมันจะดึงๆนิดนึงอันนี้เป็น static rope แปล
ดึงอันนี้
อ๋อ
ว่าเชือกนิ่งๆ
static rope
เป็น
เชือก
ครับ
เชือก
นิ่งๆ
ครับ
เชือกที่ค่อนข้าง
คือเชือกนี่คือดึงไม่ไปดึงไม่ไปดึงไงก็นิ่งอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
หนา เชือกที่ค่อนข้าง
ใช่ใช่
โอเค
แข็ง โอเคค่ะ
นะฮะ
อ่ะ แล้วแพตตี้กำลังเริ่มทำแล้วนะคะ ก็ คือ
Okay, now
เอาละเราจะ เริ่มแล้ว
the idea is that you take your pieces of wood
ครับ ผม
with holes drilled through
โอเค
and you run a rope
โอเคเดี๋ยวขอแปล ก่อน
all the way across.
ขั้นตอนแรกเราเอาไม้ที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เจาะรูแล้วเนี่ยมาเรียงให้มันเสมอกันอย่างนี้อย่าอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันไกลทิ่มอย่าให้มันแบบว่าซิกแซกซิกแซกนะฮะจะได้ร้อยง่ายๆเราเชือกร้อยเข้าไปนะครับขั้นตอนต่อไปครับผมครับ
ค่ะ
Okay, so first step is once you have your pieces of wood lined up, is you want to cut your rope to the right length.
ครับ
So ตัดเชือกก่อนนะ
ค่ะ ตัดเชือกให้มีขนาดพอดีกันกับ
พูดไทยดิ
ใช่
ไม้ที่เรียงกันแล้วทั้งหมดนะคะ
นี่เราก็จะวัด
So first step is to cut the rope a little bit long. It's okay
ตัดเผื่อไว้สักนิดหนึ่งนะฮะอย่าให้มัน
because you have to make a knot
พอดีมากไป
เพราะว่าต้องผูกปม
at the end. Melt the end down with a lighter.
ค่ะ
So ระวังนะไฟแช็ก
เผามัน เผามัน
ใช่
เผาปลาย ของ
เผา
Make a strong knot, okay?
เชือก
ครับผม
And you light the end to make it flat.
เผาแล้วมันจะ ละลายเข้าหากันเป็นปมที่แข็งแรงมากจริงๆแน่นแน่นแน่นนะฮะ
ระหว่า งชิ้นไม้เราจะใส่แหวนเข้าไปด้วยนะคะ
ครับ
แหวนก็เหมือนกันค่ะ
นั่น
สามารถหาซื้อได้ตามร้าน Home
โอเค
Pro Home Work ร้านขายอุปกรณ์ช่าง
เขาร้านขายอุปกรณ์แต่งบ้านทั่วไป
หนึ่ง
เอาแหวนมาไล่ก่อนนะ
ค่ะว่าต้องใช้กี่ชิ้น
ใช่
ครับ
เพราะว่าสองอันเนาะ
แล้วก็เอามาวางไว้ตามชิ้นไม้ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ
ใช่ And we can do two at the same time to make it easy. So
นี่ทำคู่
ทำ
you put one through,
กันไปเลยจะได้ไม่สับสน
okay, and put the washer on.
ร้อยทะลุมาปุ๊บใส่แหวนปั๊บ
Okay, next.
อีกอันหนึ่ง
And now we go to the next one
ครับ
ค่ะ
and ตรงไปเลย
ไปทำไปเรื่อยแล้วครับนี่ทำไปเรื่อยแล้ว
ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ But if you know inside your house, your vertical studs
ครับผม
อ่าฮะ
will have a spacing
ครับ
like ประมาณ16 นิ้ว 18 นิ้วนะไม่รู้นะ
ครับ
ต้องให้ดูก่อนนะ because when you attach your shelf, if you มีแบบแผ่น drywall นะไม่ใช่เป็น
อ่าฮะอ๋อ yes real
plywood ใช่ต้องดูดีๆก่อนนะ Make sure that it can be strong enough to hold the weight.
อ๋อ โอเค โอเค ก็คือถ้า อยากทำ
So you can measure it first.
ได้ละได้ละ
ค่ะถ้าอยากทำชั้นนะคะที่ขนาดใหญ่กว่านี้ ตอนนี้คือความยาว 90 เซนติเมตรนะคะเราสามารถทำชั้นใหญ่กว่านี้
ครับ
ยาวกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมตรวจสอบที่ผนังของคุณนะคะ
ได้
ว่ามีความแข็งแรงพอหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นผนังเบา ผนังพลายวูดต่างๆนะคะ พวกยิปซัมจะไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะคะแล้วก็อย่าลืม
อย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงเดี๋ยวถล่มนะฮะบ้าน
ค่ะ อย่าลืมว่าของที่เราไปวางบนชั้นจะต้องเพิ่มน้ำหนักให้กับชั้นด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเวลาไปซื้อแผ่นไม้ที่ร้านนะคะ
ใช่ คือเรา
แพดดี้แนะนำว่าบอกที่ร้านเขาให้เลื่อยเป็นชิ้นๆให้เลยค่ะ แล้วก็เจาะรูที่จะมีเป็นแนวเดียวกันนะคะ ให้เขาทำให้เลยค่ะ พอกลับบ้านมาก็จะได้ทำขั้นตอนนี้ได้เลย
ร้อยได้เลยเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงปลายนี่นะฮะสังเกตนะฮะว่าตัวปมเนี่ยจะถูกเก็บเข้าไปในตัวไม้เรียบร้อยแล้วพอเราเจาะรูได้ใหญ่กว่าตรงที่เราร้อยเชือกนะฮะมันจะปมมันจะปุ๊บก็ไปหายไปเลยนะฮะนี่จะเนี้ยบมากงานจะเนี้ยบมาก โอเคครับต่อเลยฮะ
Okay, the next step is to tie a knot at the end to secure it, okay?
ครับ ครับ ผม
ค่ะ
ผูกปมเลยผูกปมเลย
Up, up. So tie the knot and try to push it inside the hole as much as you can.
ค่ะ
ให้มันพอดีเนาะ
พยายามดันปมเข้าไปในรูนะคะ
ใช่
เพราะว่าด้านที่สุดด้านนี้ก็มีรูกว้างๆเหมือนกันที่จะเอาไว้ซ่อนปม
ใช่เก็บปม ด้วยนั้นแน่นพอดีเนาะแน่นพอดีเลย
ค่ะ
Same thing on the next one. Tie it as tight as you can and push it into the hole.
ครับ ครับผม
It acts as like a lock, เป็น lock นะ
เป็นล็อกเลย
ถ้าเผาดีๆนะคะ สังเกตดูว่าถ้าเผาดีๆแล้วก็ดันเข้าไปจนปิดรูเนี่ย มันจะเหมือนเป็นล็อกให้กับเชลฟ์นี้เชือกจะแน่นมากจะหลุดออกมายากนะคะ
ใช่ก็จะแน่นเลย ครับผม
Okay.
เอาละครับขั้นต่อไป
ที่จะใส่ขาลงไปนะคะให้ดูก่อนว่าด้านไหนสวยกว่า
ครับผม
เพราะว่า
ก็ออกมา
ที่ตัดออกมาจากร้านเนี่ยบางทีไม้ด้านหนึ่งก็จะมีรอยของใบเลื่อย
มีเสี้ยนมีอะไร
ให้เลือกด้านที่สวยกว่าหันออกนะคะ
Now, because the wood that they cut at the wood shop was a little small, so I have to, if you have to force it in, use a rubber mallet.
Right.
อ๋อ
Okay.
ค่ะ
ค้อนยาง
ใช้
ค้อนยางนะครับ
ค้อนยางในการช่วยเคาะเข้าไปนะคะ ที่เราไม่ใช้ค้อนที่เราตอกตะปู เพราะว่าค้อนพวกนี้นะคะ จะทำให้ไม้เกิดรอยได้ค่ะ ก็ใช้ค้อนยางในการเคาะเข้าไปนะคะ
อันนี้อย่าไปใช้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Okay.
โอเคแล้ว
So
เสร็จแล้ว
now the shelf
ขอยกดูหน่อย ขอยกดูหน่อย
เฮ้ยเสร็จแล้วโอ้โหเร็วมากเลยโอ้โห นี่เข้าใจว่าสะพานนะฮะนี่มันเป็นไงฮะ
จะผ่าน shelf ครับ
อ่า
อาจจะงงว่าติดกับผนังยังไงอ่านติดเลยติดเลยขอเสียงปรบมือให้กับชั้นที่เสร็จแล้วหน่อยแล้วกันนะฮะ
It's going to be at the right location.
ถ้าติดที่บ้านนะคะ วัดก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ระดับน้ำนะคะ วัดให้มันมีระดับที่พอดีนะคะ ติดเข้าไปดูเลย